ไอเสมครับ
ว่า
คอยนี่ยังจนเลยไอ้ พ่อสิมีอาสิทธิ์ซื้อรถได้บ่ครับไอ้
นะผมนี่ยังจนเลย พอจะมีสิทธิ์ซื้อรถได้ไหม
แม่นครับ
มันบ่เกี่ยวหรอกครับมันจะรวยหรือจนมันก็คนคือกันเบิดจะเป็นคนบ่ล่ะ
คนครับ
เออนั่นแหละคือกัน
คนลาว
<laughs> คนลาวคนอีสานคนต่างดาวคนอย่างไรคนกันบ่
คนครับ
เออซื้อได้เบิด
อ่า
บ่เกี่ยวนะสิทธิเท่าเทียมกันช่องของเกษมรถซิ่งนี่ไม่มีแบ่งแยก
โอ้ไม่แบ่งแยกชนชั้น เออ
<laughs> นะมึงจะรวยเป็นร้อยล้าน มึงมาซื้อกับไอ้เสม
ครับ
กูให้มึงฟรีดาว
โอ้โห
เออมึงจะจนเหมือนยาจก นะขอมึงจะติดเครดิตแบ็คลิสต์มีใจที่จะสู้มีใจที่จะทำมาหากินมีจิตใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฝันสร้างอาชีพนะสร้างครอบครัวอยากจะรถไปทำมาหากิน ไม่มีตังค์ก็ให้ฟรีดาวเหมือนกันแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันเหมือนกัน
โหสุด
เออเนี่ย
เกษมรถซิ่งของแท้
อ่าหัวนงหัวน็อตเดิมบทกุญแจรีโบทไม่สองหมื่นโล นะ REVO สองจุดสี่ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะไม่เพียงแค่ สองหมื่น กิโลเมตรผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ตลอดสัญญาฟังเสียงบ่
ฟังครับฟัง
โอ้โหโอ้โห
เรื่องเลยละไอ้
แรง สองจุดสี่ Z Edition เปิดแคปได้ นะรถแค่ปีเดียวโอ้โหดูดิเม็ดองเม็ดนักดูไม้ยังเมื่อกี้ เอาสองไม้หน่อยแค่สองหมื่นนี่ นะสีเทาหมานเทารวยเทามั่งมีเทาเศรษฐีดูไบเทาเศรษฐีเรือทอง นะตะเภาแก้วตะเภาทอง <laughs> อ้าววนล้อแม็กเวล ไฟท้ายแตกเล็กน้อยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ค้ำซีหลบป้าย นะตัวนี้ยังไม่มีป้ายขาวนะ
ทำไมพี่
เพราะว่าออกมาป้ายแดงยึดก่อน <laughs> ก็ยังไม่ได้ป้ายขาวก็เดี๋ยวเราแกล้งจุดเอาป้ายขาวมาให้โอเคไหม
โอเค
เออ พอรถมันยังเป็นป้ายแดงอยู่มันยึดเร็วจัด นะขับอย่างเดียวเลยสองหมื่นโลไม่ได้ดู ลืมหูลืมตาดูค่างวดกันเลย <laughs> อ้าวฟรีดาวไปขอคนสร้างฝันสร้างอาชีพเอาไปทำมาหากินไอ้เสียมช่วย สวย
เคาะเคาะทำไม
เคาะเฉยว่ามันเออมันทำไมสีมันสวยจังเลย
โอ้
อ่าสีมันสวยจังเลย
มันนึกว่าเคาะดูสีอะไรเห็นเขาคนแก่เขาเคาะเคาะทำไมพี่
เออ เอามือเคาะได้แต่ห้ามถือค้อนมานะบุบนะนะแต่ถือค้อนตีตะปูมาเคาะรถนี่บุบนะ เครื่องเดิม นะฝากระโปรงไม่ขยับเลย โอ้สวย นะ
สวยหรือซวยพี่
สวยสวยสวย นะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิม
บางคนเขาฟังไม่ออกเขาบอกซวยเลย
เจ็ดพันตลอดสัญญามาเนี่ย แถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดง เนี่ยคันนี้เดี๋ยวลูกค้ากำลังจะมาเอา ลูกค้ากำลังจะมาเอา นี่หมวกกันนุ่งกันน็อกอ่าอันนี้แถมจริง แถมจริงโอเคไหม
โอเค
อ่าผ่อนครั้งแค่เจ็ดพันได้ท่อซิ่งได้แม็กเวลไม่สองหมื่นโลได้ปียี่สิบสอง นะผมนี่อย่างจนนี่มีสุดไหมไม่เกี่ยวครับจะรวยหรือจนมาหาไอ้เสมรถซิ่ง บริการเหมือนกันหมดได้ฟรีดาวฟรีจองแถมมอไซค์เหมือนกันหมดไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูแถมไม่สำหรับคนรวยเท่านั้นนะมอไซค์ไม่ใช่ช่องนี้แถมหมดสุดไม่สุด
สุดจัด
อ่าอาฝากพี่น้องเป็นสะพานบุญกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอวิดีโอนี้ออกไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มาเห็นคลิปนี้ในไลฟ์นะแค่นี้เจ้าก็รับบุญไปเต็มเป็นกำลังใจให้ไอ้สีไม่ง่าย นะกับช่องเกษมรถซิ่งนะจะได้สนับสนุนสร้างคอนเทนต์สร้างคลิปวิดีโอให้เพื่อนพี่น้องได้รถดีๆงามๆสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะสร้างสรรค์ผลงานคลิปนะ <laughs> บ่เป็นผลงานเพลง <laughs> สร้างสรรค์เสียงหัวเราะให้พี่น้องได้รับชมอย่างมีความสุขโอเคปะ
โอเคครับไอ้
อ่าพิมพ์โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว